หั้นมันจะเป็นเวิ้งๆอยู่หม้องกลางๆนี่ นี่มันจะบ่ค่อยมีข้าวหม้องนี้ หม้องทางข้างขายายนางนี่มันจะว่างๆอยู่นี่ อ้าวทำทำไม มันต้องรอฝนอีกชุดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านนอกดาวน์ที่เพิ่นเป็นสร้างเนาะเพิ่นเฮ็ดเอาเองเนาะหลังเขียวๆนั่นเนาะ แต่ก็ใช้งบไม่เยอะ เพราะว่าเขาเป็นช่างเขาไม่ได้คิดค่าช่าง เขาบอกว่าทำแค่สามหมื่น สามหมื่นกว่าๆ เพราะว่าเราบ่ได้คิดค่าช่าง แต่ว่าของเราเนี่ยเสียค่าช่างเราเลยได้จ่ายหกหมื่น เท่าตัวเนาะเท่าตัว อ่ะให้พี่น้องดูบรรยากาศทุ่งนาเนาะ ขอบคุณคุณเศรษฐี ขอบคุณพ่อเกษตร ขอบคุณคุณ อ่า ย่ายูมิใช่ไหมเนี่ย ใช่ย่ายูมิไหม ขอบคุณแม่เก๋นะคะ ใช่หรือเปล่านะอ่านว่ายูมิไหม ย่ายูมิใช่ไหม ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยูมิใช่ไหม เออ ขอบคุณแม่พิมพ์นะคะ ขอบคุณแม่พิมพ์ สวัสดีจ้าข้าวหอม พอดีเมื่อวานนี้อ่ายังเจ็บตา วันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะไปเยี่ยมแม่พิมพ์อยู่เนาะ เจ็บตาได้ไปซื้อยาหยอดตากับอันยาแก้ปวดตาอยู่ร้านเภสัชหมู่บ้านนี่เจ็ดสิบบาท ก็เลยค่อยดี ค่อยค่อยแน่แล้วสองมือเมื่อวานนี่เจ็บตาสองมือละ ก็ยังไม่ได้ไปหาพี่น้องเท่าที่ควร เดี๋ยวว่างๆก็เดี๋ยวออกจาก ตรงนี้แล้วก็จะกลับไปเดี๋ยวค่อยแวะเวียนกันหลังบ้านนะคะ พอดีเจ็บตาสองวันแล้วเนาะ ก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่นะคะ แม่พิมพ์แล้วก็ น้องข้าวหอม จะต้องไปรับน้องข้าวหอมเนาะอีกสักพักหนึ่งอีกสัก สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นต้องออกไปรับน้องข้าวหอม แต่นี้ตอนนี้ในบ้านนะเขาเจ้าฉีดยากันยุงเขาเจ้าพ่นยากันยุงเป็นของอสมเพิ่นประกาศว่า บ่ายโมงครึ่งขึ้นไป อาจจะมาพ่นที่หมู่สิบของเฮาบ่ายโมงครึ่ง เสร็จสิ้นก็คือสิอาจสิอยู่ที่บ่ายสาม ก็เลยออกมาข้างนอก เพราะว่าอันบ่อยากถือกินยากันยุงนะคะ รู้สึกมันปุ้นๆท้องไหมเป็นแบบปุ้นท้องนะ ขึ้นเหียนเวียนใส่ไอ้เวียนหัวนะถือกินยากันยุง คิ้วแห้งควันนี่โอ้ยกระลุบตัวปวนแต่ว่าบ้านเฮานั่น มันบ่ค่อยมียุงก็เลยบ่ฉีดเพราะว่าเป็นบ้านเฮ็ดใหม่มันจะแบบบ่ค่อยเปิดแล้วก็ใช้มุ้งลวดเนาะ เราใช้พัดลมใช้มุ้งลวดแล้วก็มันก็บ่ค่อยมียุงเข้าไปได้ มันก็ไม่ค่อยมียุงเลย แต่ว่าบ้านคนอื่นเขาเจ้าจะอยู่แบบต่ำๆแต่เราจะถมสูงขึ้นแล้วก็ ไม่ค่อยมียุงนะคะทำเป็นหน้าต่างหน้าต่างสี่บานแล้วก็ทำมุ้งลวดแล้วก็ มีพัดลมมีอะไรเยอะแยะมันก็เลยไม่ค่อยมียุงเนาะแต่บ้านเก่าโบราณหลังของแม่มันก็จะ ทึบๆหน้าต่างมีแค่ข้างหน้าสองบานแล้วก็ ประตูแต่ด้านข้างมันไม่มีหน้าต่างแต่เราทำใหม่เราทำหน้าต่างรอบบ้านเลยให้มันมีหน้าต่างสามด้านเลยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมียุง นี่เพิ่นก็ปั่นข้าวพี่น้องนี่ ปั่นข้าวจั่งซี้แหละนกก็บินนำ โอ้ยร้อนอ้าวคักเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าวอ้าวอ้าวมันบ่ร้อนเดะแต่ว่ามันอ้าว มันเป็นอ้าวอ้าว อ้าวฝนบ่หนิ อ้าวแรงคุณอั่นเศรษฐีอ้าวแบบ มันบ่ร้อนเดะแต่ว่ามันอบอ้าวแหม มันไม่ร้อนนะแต่ว่ามันมันอบอ้าวคือคล้ายๆฝนสิตกจั่งซี้แหม อืม ฝ่ายนี้มันก็โอเคอยู่เดะมันเสมอแล้ว แต่มันสิบ่มีแค่แค่ช่วงอั่นต่อหน้ายายนางไปหั้นล่ะรอนี้มันก็เสมอกันอยู่ มันเกิดกำลังเกิดก็มีเดะยาย มันพวมเกิดตะเปาะตะแปะก็มีเดะ นี่มันเกิดหลายอยู่นี่ มันพวมเกิดหลายอยู่ มันกำลังเกิด แต่ว่ามันก็จะค่อยๆทยอยเกิดเนาะแต่ว่า มันบ่เสมอกันซื่อๆแต่ว่ามันจะแบบว่า อันมันมันเป็น อ่า ตรงไหนที่มันลงไปลึกอะมันจะเกิดช้าเนาะตรงไหนที่มันเป็นหลุมๆเนี่ยมันจะบ่ค่อยเกิดนี่เห็นบ่ตรงไหนที่มันเน่าก็คือฝนฝนหึมมัน มันก็บ่ค่อยเกิดเนาะ ชาวนาเราพี่น้องเฮ็ดนาจั่งซี้ล่ะ ลง